จับหัว หมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ เข้าไป สี่ สาม หมุนหนึ่งรอบ หมุนสวยมาก สี่ สาม ด้านข้าง ก้าวมาด้านข้าง ย่อขานิดหนึ่ง ให้เรานิดหนึ่ง ไม่ต้องอายนะครับ หลับตาเต้นเอา สี่ สาม แขนมา เห็นนะครับ ยืดอก เอว เต้นไปตวย ขึ้นหัวไปตวยได้นะ สะบัดหัว สะบัดด้านข้าง เออ มา ด้านหน้าสี่ที หมุนหนึ่งรอบ ด้านข้าง ฮึบ ฮึบ สี่ สาม ด้านหน้าสี่ที หมุน หมุน เฮียหมุนสวยมาก หน้าสองที ด้านข้าง หน้าสองที หมุนหนึ่งรอบ แหละ หน้าหนึ่งที ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหน้า ข้าง ปะ One more. หน้า ข้าง อีกที